เต็มเลยนะครับ แล้วก็ฉีด ส่วนตอนนี้นะครับผ่านมาแล้วสองวันนะครับแรกนะครับให้เราใส่น้ำยาล้างจานนะครับประมาณช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตรนะ นี่นะครับ น้ำมันพืชนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะ เป็นน้ำมันพืชนะนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันพืชกับน้ำอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถผสมประสานเข้ากันได้นะครับ รวมไปถึงนะครับ เราจะใช้นะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชู ตรงนี้นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หรือหนึ่งช้อนแกงประมาณนี้นะ ก็ใส่ลงไป เราก็ฉีดพ่นนะครับ เน้นใต้ใบนะครับ แล้วก็ฉีดให้ทั่วต้นเลยนะครับ นี่นะครับ จากยอดนะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหม เต็มเลยนะครับ แล้วก็ฉีด ส่วนตอนนี้นะครับ ผ่านมาแล้วสองวันนะครับ มันก็จะดำเลยเนี่ยฮะ แล้วใบนะครับ ไม่ได้มีการเสียหายเนาะนะครับ ไม่ได้รับการเสียหายแบบนี้นะ อันนี้คือวันที่สองนะครับ สูตรนี้ให้พี่น้องไปใช้งานได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ